สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมทับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ JaneZ ครับผมบอกเลยวันนี้ผมมากับชาวแก๊งผมนะครับทั้งหมดอีกสองคนเพื่อที่จะมาล่าไอเม่นกับจีเนียสครับก็สำหรับใครที่ชอบแนวก่อเหล็กนะแล้วชอบแนวของ rare ไปด้วยนะครับแต่ว่าชอบแนวของ rare ไม่อึดชอบแนวก่อเหล็กนะครับผมแนะนำเซิร์ฟนี้นะเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ย น่าจะเปาะจัดอะเซต rare แบบไม่ค่อยอึดมากนะครับซึ่งของแจกของธรรมดาก็ยิงตายได้นะเพราะว่าผมไป test มาแล้วผมบอกได้เลยนะครับแทบจะเท่าเทียมกันทั้งหมดนะเหมือนของ ที่เป็นโปรโมชั่นเติมทั้งหลายอ่ะมันจะมีแค่ snipe นะครับที่ได้เปรียบของฟรีเพราะว่า snipe มันสุ่มจากกล่องล้วนๆเลยนะครับก็สำหรับใครที่ตามผมมานะผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้ล่างนะครับเป็นไม่ได้ลิงก์กลุ่มเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลิงก์ไปรับของนะครับซึ่งวิธีรับของก็คือเอาชื่อตัวละครเราไปแปะใต้ล่างว่า ตามพี่ภูมิมาครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวละครนะครับก็ได้รับกล่องโปรโมชั่นเติมคนละสองกล่องนะครับซึ่งของในกล่องสามารถลุ้นของในนี้ได้ทั้งหมดนะครับแล้วที่วันนี้ผมจะมาเกรียนคนนะครับคือตัวละครผมสามารถปิดเปิดล่องหนได้ซึ่งผมบอกเลยว่าผมได้เปรียบจัดๆอืม
Microphone activated.
มาเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเรื่องละสิบ
ไอ้กุ๋ยอยู่ไหนอะ
บ้านสองชั้นขาวพี่
เอ็งว่าสไนมันจะแรงปะวะไอ้เชี่ยกูวิ่งเร็วจัดวะ
ก็น่าจะเม็ดเดียว
เออพี่พี่เอาตัวพี่วิ่งเร็วจัดเลยแม่งหลุดเลย เออจัดอะครับ
ตัวพี่ลองหนจะไม่เห็นชื่อ
ใช่ใช่พี่สามารถเปิดปิดล่องหนได้ วันนี้กูบอกเลยร้องแน่นอนคนดูเขาแบบ อยากดูอยู่ได้
User disconnected from your channel.
กูอยากได้แรมากอ่ะพี่ตอนที่พี่เปิดกล่องพี่ไม่ได้แรมากเลย พี่ดูชื่อมาก่อน ไม่อยู่ไหนวะ
จีเนียสอยู่หน้าผมนะพี่
ใช่เหรอ
จะอยู่บ้านสองชั้นขาวแหละ
เอ้ยกูเจอไม่ละ
ผมล่าจีเนียสกันรอจีเนียสกัน
ทีนี้นี่ขายของมันเลยเหรอ
กูเจอ กูเจอ กูเจอจุดไหนไม่ละ
แกรถจีเนียสแตก อ่ะจีเนียสตาย
เฮียยิงไม่โดน กูคิดถูกไหมเนี่ยที่กูเล่นสไนเนี่ย
เฮ้ย
จุดเกิด
เฮ้ยเอ็ม
เฮียยิงไม่โดนเลยว่ะ สวยเพื่อนตีมา ไอ้เม่น
ไหนอะ
อุ้ย
รับตีที่รับตีอ้าว
อุ้ยกูหายตัวเฮีย
ตีตีใคร
กูโดนพี่สไนพี่โดนชาร์จพี่ก็แตก แย่ภูมิมันไม่ตามเกม เลยว่ะ
User joined your channel.
นี่ไงควาย เฮียเกือบแตกบอส นี่ไง เอ็ม หนึ่งแรงจัดกูบอกเลย สวยกุ๋ย
เข้าตัวไม่เดียว
สวยกุ๋ย
ผมตายพี่ไม่ใช่ผม
เอาเหรอ
ใช่
นี่ไงตายหนึ่ง เฮ้ยดีจีเนสจีเนสหน้ากู โอ้ช่วยกูด้วยสวยจีเนสแตกเดี๋ยวกูลองโหดไปดูก่อน
ไหน
นี่กูเข้าตีใครเนี่ย
ไม่รู้
เอาเพตีเราเหรอ
ใช่
เฮียมันถึงว่าตีเพื่อนตีใครก็ไม่รู้
ได้เหรอ
จีเนียสจะยิงกูเว้ย
มาดีเข้าได้แล้ว
เออเอ๊ะ
เอ เค เอ ข้าวโพด
เออ
จีเนียสงงไหมจีเนียสให้กูเข้าตีใครวะกูนึกว่าเพื่อนเราวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้กุยพี่ไม่อยู่ตีเองเหรอ
ไม่ใช่พี่
กูกูว่าขอบคุณไอ้กุยบอกไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลย อ่านชื่อไอ้เมธก่อน
มาดีห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เมธไปเล่นหนึ่งหนึ่งว่ะ
ของ
นี่ไงจีเนียสแตกวู้ฮู้
อ่ะผมผิดแล้วพี่
เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดแบ็กออฟก่อนออฟเยีย
สองผัวเมียมาหาปลาไหล
หนึ่งพี่
โอ้ว่าจะเล่นธรรมดาแต่ไม่ไหวว่ะกูไม่อยากจะได้แตก
แพ้แน่เลย
เฮ้ยแต่จีเนียสเล่นแนวกลโหดมากนะกูบอกเลย
เออ
จีเนียสลองเออ
โอ้
เอ
อะไรมันจากไหนวะ
ครับ สไนมาจากไหนจีเนียสถามอ่ะ
ไอ้เหี้ย
สไนสไนมาจากไหนวะ
ใช่
หาจีเนียสก่อนกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอ้ไอ ไอไอกับทัน
กูจะให้เขาสงสัยว่าสไนมันยิงกูจากไหนเยอะแยะวะ
เฮ้ยโอ้โหดูดูเสียงแม่งเหมือนมาโคเลยว่ะ
เฮ้ยกูเจอละ
สวัสดีไทยสี่คนดูครับกูรอยัดเดี๋ยวมึงเจอกูโหพอเราเรียนเกย์อย่าง
มาดิ
โห
ชิบชิบชิบเฮ้ยถ้ากูยิงเขาตายแบบเดฟล่องหนเขาก็ไม่รู้นะเว้ยว่ากูยิงจากไหนอะ
ใช่พี่
โหก็กดหัว
เฮ้ยแต่ถ้าเขาอยู่ในห้องอะเขาสงสัยแน่
<laughs> แบบแบบได้ยินเสียงแล้วหันมาก็ไม่เจอ
เออแบบปุ้งแล้วอยู่ดีหายเลยเฮ้ยเขาออกมาข้างนอกมันอยู่มันมีจุดที่กูยิงได้ กูบอกเลย
อะไรวะไปกดเพื่อน
จี ดี เอสร้องแน่นอนแบบไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ไงวะ
ไม่ใช่แล้วครับกูมีของแท้ครับ
โอ้โหนั่นละศูนย์
ไอ้เหี้ยแม่งเขาหนีไปเล่นหนึ่งหนึ่งวะ
เมาส์อ่ะ สนุกกันนะ
นี่ไงคู่จิ้นเหรอแม่ง
ไม่ถ้าสมมติว่าพี่เล่น ไม่เป็นแน่นอน
แม่งกับจีเนียสคู่จิ้นกูบอกเลยอะ
โอ้
อ้าวเหรอ
สไนยิงกูจากไหนวะ
แล้วมันไม่ใหม่อ่ะ
กูอยากรู้ว่าทนายมันอยู่ไหนวะ
แต่ตอนที่ร้องหนอะไรมันไม่มีเสียงเลย
<laughs> กูอยากรู้ว่าสไนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นสปอนเซอร์ให้นะ
จีเนียสบอกงงไว้หมดละไอ้เหี้ยกระสุนกระสุนปริศนาว่ะ
ฮะ
นั่นตอนที่ร้องหนมันไม่มีเสียงเลยพี่
เอ้าทำไมตาย
เออไม่มีเสียงอะไรเลยเอ้ยจีเนียสใกล้กู
หนึ่งครับ ไหวเปล่าขอแก้มือ
นี่
หล่อยกูจังเลยทนายอ่ะไอ้เหี้ย
จีเนียสบอกหล่อยกูจังเลยสไนเนี่ย
โหผมไม่ผมไม่กลัวพี่
เอาดิมาแล้วเพื่อน กูเองกูเอง
เอาเฮ้ย
มองเธออยู่ตรง
เอา
จีเนียสอยู่ไหนวะ
เฮ้ยคือที่ไหนวะ
หาจีเนียสก่อน
เจอยักษ์เลยครับ
จีเนียสอยู่ใต้ตีนกูโอ้ยจีเนียสแตกแก้จัง ใครมันมาแย่งคิวจีเนียสกูวะ
เอาเข้าไม่ปิดประตูหลัง
หาก่อน
โอ้
โหเสียดายว่ะทุกคน
ปิดขนาดนี้
กูจะหลอยแล้ว
ห้าสิบระเบิด
อ๋อจีเนียสตั้งให้เขายิงไงนี่หว่ากูหาจีเนียสก่อน
เหี้ย
เอ้ยกูเจอแล้วกุ๋ย
เลย
พี่เจอแล้วน้อง
แล้วพี่ บ้านขาวเนี่ย ปูเนี่ย
ผมไม่เก่งนะครับทุกคนผม
อ้าวไม่ร่วง
ไอ้แม่งโง่
เฮียเกือบเกือบแล้วกู
ไอ้แม่งโง่นะคะ มีวะ
เม่นกับจีเนียสเป็นคู่จิ้นกันนะครับทุกคนผมบอกเลย เขาต้องมีรับลมคมไหนแน่อุ้ยโหหายเฮียกูหายตัวได้ เกือบแตกเย็ดเข้
ตำรวจปั๊มยาตายเลย
นี่ไงจีเดียแตก
เลิฟได้ออกกายปะ
ไปไป
จีเดียโดนกูหลอกหลอนว่ะ
เฮ้อเฮ้อสไลด์
ถือว่าเท่าเทียมนะ
เฮ้อเฮ้อ
แบบอยู่ดีกูก็มา
กระสุนมาจากไหน
เออ
มาดิ
หันไปตรงไหนก็หาไม่เจอ
ไอไอเบนจะหนีลงเซิร์ฟเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปเป็นไอเบนกูบอกเลย
ไปหนึ่งพี่พี่
เจอใส่กูด้วย
จีเดียบอกชอบใส่กูด้วย
มาจากไหนวะสไนอะ
โดนทั้งผัวทั้งเมีย
เออโดนทั้งผัวทั้งเมียกูบอกเลยคู่รักคู่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแบบอยู่ดีงงอ่ะกูมาจากข้างหลังได้ไงอ่ะ
มึงเหรอไอ้เม่น
ใคร
เอเอเอเคข้าวโพดอ่ะ
ไอเบนมึงเหรอ
ไม่ได้ล่อง
เอเค ข้าวโพดอ่ะ
มันไม่ได้ล่องหน
มันไม่ได้ล่องหนมันโผล่มาเออใช่ จีเนียสใช่มันมันโผล่มาด้วย ผมก็เห็น
เออ
ใครเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย
ตีไปแล้วพี่ขึ้นนะ
บัตรไหนกายแน่เลย
ไอเบนแตก
อ้าวมันไปไหนแล้ววะ
ตายอีกหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอเบนแตกจีเนียสแตกสวย
เข้ามาตอนกูแบบไม่พร้อมมาสไน
คู่จิ้นคู่จิ้น
ไอ้แต่ต่อไปเบนเว้ย ไอเบนโดนกูละเอ้ยคู่รัก
กายแน่เลย
มาเลยไกลดิ
คู่นี้มันหวานแหววดีจริงว่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
แม่นบอกเลยจะปกป้องจีเนียส
คู่รักแห่งวงการสตรีมเมอร์
ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย
มาตอนเขาพร้อมมึงไม่
สว่าง
ไม่ไม่
ไอเพนไอเพนก็โดนสไนกูเว้ย
ไอเด็กเหี้ยตายไปดิพี่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยภูมิมันสนายจัด
ไอเหี้ยภูมิเฉย
โอ้
พวกเขาแป้อะไรวะโคตรกลัว
เอเคเขาโพดพ่อเมื่อครับ
โอ้พี่ภูมิ พี่ภูมิพี่โกงครับ
พี่ไม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงร้องตาทำไมอ่ะ
ไอเหี้ยภูมิไอเหี้ยมันมันมันด่ากูอะ เดี๋ยวกูจะให้มันตายปริศนาแบบไอ้เหี้ยแบบที่จีเนียสโดนอะอยู่ดีโดนยิงจากไหนก็ไม่รู้
โผ
แต่จีเนียสเหมือนจะพูดว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ได้เดฟล่องหนผมบอกเลยอันนี้คือข้อได้เปรียบ
โผล่มาจากไหนไม่รู้
เออ นี่นี่ โอ้ยเชื่อเพนยืนยืนโดนคนในตี้ขึ้นมายิงโคตรง่ายเลยอย่างโง่
ห้าไอสัตว์
ไอ้เม่นอย่างโง่
เอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เว้ยเซนนี่ชอบชอบ
ไอ้เม่นบอกมันรู้ได้ไงไอ้เม่นออกว่ะ
พี่จีเปิดสตรีมยังพี่
กูดิสก่อน
สวัสดีตอนนี้แปล
อ๋อมันดิสมันย้าย
ไป
map มันย้าย map มันย้าย map
เองอ่ะ
ไปตามหลอกหลอนมันไปตามหลอกหลอนมัน
ตามเลย เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวกูจะให้ feel อยู่ประมาณว่าไอ้เหี้ยกูก็ขึ้นตึกมาก่อนมันมาหลังกูแต่มันมาโผล่หลังกูได้ไงวะมันขึ้นตึกจากไหนวะเออกูจะเอาแบบนั้นเลยอะ เซิร์ฟเซิร์ฟเจน
เฮ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟ
พี พี เจน กูบอกแล้ว คู่รักเหรอหหมานแหววเหรอ คู่รักวงการสตรีมเมอร์
น่ารัก
จีเดสอยู่บนเอ้ยกูรู้แล้วกูเล่นตึกนี้ดีกว่า นี่ชึบชึบชึบ
รับตีพี่รับตีรับตี
เฮ้ยจีเนี้ยเขาโดนว่ะจีเนี้ยตายแล้ว เหลือไอ้เม่นเหลือไอ้เม่น ไอ้เหี้ยนพรัตน์เวฟว่ะ ไอ้เม่นยังไม่มาเนี่ย ไอ้เม่นมันเอ๋ออยู่อะเนี่ย เออเด็กบอกตะโกนโชว์หน่อยกูรักจีเนียสว่ะ <laughs>
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟห้า
ไอ้ไม่ลงมาละไอ้ไม่ลงมาละ
เม่นเป็นควายงงกับกระสุน
เฮ้ยจีเนียสอยู่
เอ้ยเสียงอะไรกากกาก
ปริศนา
เฮ้ยเฮียกูหลุดกูวิ่งเร็วจัด โอ
ตอนนี้สิบคนนะครับจีเนี้ยนมตัวปะครับโอ้โหเหี้ย
้ กู teleport เอาละกัน
ควายงงกับ
มึงเป็นโรคเหี้ยอะไรอะเม้นแต่เรื่องแบบ ส้นตีนส้นตีนไอ้นรก
จีเนี้ยน่ารักไหมครับน่ารักครับ
โอ้ จีเนียสน่ารักไหมครับ
น่ารัก
ค่ะครับรักเรา
เอาว่ะไอ้เฮียคู่รักเขาจู่จีกันแล้วว่ะไอ้เฮีย
เตียเมนด้วยน้อง
อืมน่ารักยันทีเอส
เล่นเป็นควายงงกับ
เออใน ที เอส ก็รักกันนะเนี่ย ไอ้เบนตายไม่พักเลยอ่ะ
หน้าซ้าย หน้าไข่มุกไอ้บุ๊กก็ดีเลยครับพ่อเลยครับ
เดี๋ยวกู นี่นี่เดี๋ยวรอดูจีเนียส
ไหนอะสไนทำไมไม่มีสไนอะ
เดี๋ยวกูรู้แล้วตอนนี้จีเนียสอยู่บ้านแดง
สัตว์
นี่นี่จีเนียสอยู่บ้านแดงนี่เดี๋ยวกูจะไซชาร์จจีเนียส
แต่ควาย ตายควาย สวัสดีครับได้ป่าวครับคุณเม่นถ้ากล้องไปที่คุณพี่ทำนะครับ
ฮึบ ฮึบเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ
อะไรควายควายเขาหนอ
โอ้กูตายเฮีย ไม่ได้เปิดเดฟล่องหน
เฮ้ยใครใคร
เฮ้ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนสไนด้วย กูรู้ว่ากูไม่เห็นคนเฮียเอ้ย จะมาฆ่าจีเนียสตายเองเลยกู รั่วดีว่ะเดฟล่องหนแบบเนี้ย เฮ้ยกูกูว่ากูชอบเดฟล่องหนแบบนี้มากกว่าว่ะ ไอ้กุ๋ย
ว่าไงพี่
พี่ว่าพี่ชอบเดฟล่องหนแบบนี้มากกว่า
ไปยิงเงียบๆนะ
เออแม่งสะดวกสบายดีแบบเปิดปิดเปิดปิดไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่ปิดเดฟไม่ทันแม่งแตกเลยว่ะอันนี้อะไรวะโอ้ยสไนฟาร์มบอส อุ้ยสไนฟาร์มบอสป่ะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บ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  นี่จีเนียส เฮ้ยกู teleport เข้าไปยิงจีเนียสดีกว่าให้จีเนียสงงว่า กูอยู่ในนี้มึงยิงกูได้ไง นี่ไงเข้าหัวไปดิ หน้าสะบัดไปดิ
เหี้ยฟันเหลืองไม่เหลืองครับ
กูบอกเลยรอบนี้สงสัยแน่นอนเพราะแม่งตั้งบังเกอร์ปิดกันหมด
เอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยแต่ snipe ฟาร์มมันเบากว่าไอ้ snipe ที่พี่เล่นนะเว้ยแม่ง
ไปคอหา
damage ร้อยสี่สิบแสดงว่าต้องยิงสองเม็ด
ทุกการเดินทางของฉันฉันรู้
พี่คิดว่าพี่เป็นสเกลเหรอ ซูมหายซูมหาย
อะไรเนี่ยโอ
เอา
้
เอาจีเนียสเอา
ผ่านอะไรผ่านเทีย
โอ้
มันยิงกูได้ไงวะ
อยากจะถามเพื่อหาคำตอบ
ไอ้เม็ดร้องเพลงกันหรืออารมณ์ดีพี่จัดดิพี่
มันเปลี่ยนสไน
อันนี้
เออมันกำลังอารมณ์ดี
มาแล้วว่า
ไอ้
เออกำลังร้องเพลงอยู่
จีเนียสบอกมันเปลี่ยน snipe มาแล้วนี่ไงเม็ดแตกไอ้เม็ดแตก เม็ดแตก
เฮ้ย
เม็ดแตกเลย
ยิงให้เหมือนกันบ่นหน่อยดิ
บอกลูกแคน
บอกลูกแคน
บอกลูกแคนเหรอ
ดูดูดูไอ้เม็ด
ไม่เหมือนฟันพ่อมึง
ยี่บทบทยี่ยี่บทบท
อ๋อมันเอาสไนยิงกูอะทีเนี้ยเอเคข้าวโพดอ่ะ
เอ เค เอ
โอ้
ไก่ไก่
เขาพูด
ตอนนี้สายสาวด้วยครับฝากว่าพี่จีนนะครับน่ารักมากครับโอเคครับรักไปค่า
ว่า คือคือบอกเลยอะทุกคนแม่งงงอะว่าแม่งยิงกูจากไหนนี่นี่จีเนี้ย
ครับก็ข้าวโพดกะ ฉันพี่กับอะไรเหลวกันครับ
ถ้าผมว่าถ้าแฟนถ้าพี่เม่นได้มีแฟนของจีนเนี่ยเราโห
โหจริง
ปากดีนะไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่ไม่มีแฟนคงเอาจีเนี้ยจริง
เติมไทย
ทำไมรู้อ่ะทำไมต้องโดนเด็ดรู้
ครับ นี่ไงเม่นโดนอีกแล้วไอ้เม่นโดนสไนกูเม็ดเดียวอีกละ
แดง
แมปแมปแมป
แชมป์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 
สตรีมวอซีใครหน้าโดนสุดครับพี่เม่นหน้าหมีโอ้โหพี่เม่นนะครับ
แชมป์
คงเป็นพี่เม่นนี่แหละครับที่หน้าโดนที่สุดครับ
อืม น่าโดนที่สุด
หญิงหญิงเข้าหาหมดครับผู้หญิง
เดี๋ยวกูจะเอาไอ้เม่นให้ร้อนนะกูบอกเลย
ผู้หญิงเข้าหาพี่หมด โอ้ย
เซิร์ฟอะไรพี่
ไอ้เหี้ยสไนเม็ดเดียวแล้วมันยิงจากไหนวะ
สไนมันยิงจากไหนวะ
มันล่องหนหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟ
โอ
มัน
ไหนเซิร์ฟ
้
มันยิงจากไหนวะ
เซิร์ฟสามเซิร์ฟห้า
ไอเมน
พี่แม่ตอนเด็กพี่เอ๋อปะครับไม่เอ๋อครับน้อง
นี่นี่ไอเมนนี่ไอเมน
โอ้
เติมหาไว้ที
ไอ้เหี้ยแบตจะหมดแบตจะหมดเออเติมห้า
ขนาด
ไอเมนบอกไอ้เหี้ยมันยิงกูจากไหนวะ sniper อ่ะ มือ sniper
สไนที่ดี
เออมือไซที่ดีตัวละเม็ดอุ้ยเหี้ยกูยิงไม่โดน พี่มารอเม่นแล้วเม่นไอ้เม่นขยับแล้วไอ้เม่นขยับแล้ว
เอฟ ซี เอ เค ข้าวโพด
ตายเม่นตายเม่นตาย
ให้มันอยู่
กูรอแม่งจุดเกิดแม่งโดนคนอื่นยิงกูใส่แม่งเลย
เดี๋ยวสายชาร์จ
มีรอดมีรอด
เออภารกิจตอนนี้ไอเม่นละ
ไอ้เจ้าภูมิจะเลิกยิงกูได้ยังวะเย็ดแม่
นึก นึกว่าไปหยิบข้าวโพดมากิน
โอ้ดูดิไอ้เหี้ย มันยิงจากไหนวะ ฮะ
มันยิงจากไหนวะ
กูจะไม่หัวร้อนแล้วนะ
กระสุนปริศนา
โอ้ไอ้เคหูปากคอดำโอ้
พี่เมนตีผม
กระสุนปริศนาไม่รู้ว่ามาจากไหน
กูไม่หัวตี้ไอ้เก้าศูนย์ศูนย์นุ่นพูดในเซิร์ฟ
นี่นี่กูตามแม่งแล้ว
ไอหัวตีวะเฮ้ย
คือมันหัวร้อนด้วยถ้าเราไม่รู้ว่าโดนยิงมาจากไหนอะ
บอกว่ามาจากบอก บอกเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะตี้หน่อย
จะแก้แค้นก็ไม่ได้
สไนฟ้าแม่งแรงว่ะ
มึงดูชื่อดิใครไม่รู้ในในเซิร์ฟเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์นะบอกมันตี้ดิ
อุ้ยตาย เหี้ยยิงผิด
โอ้ยเอ้ยไอเก้าเอ้ยไอเลขสี่อะเฮ้ยตี
เหี้ยเอ้ยเผลอยิงแม่งไม่ตาย
ก็บอกไปดิว่าดูใครจีเนียส
ไม่ได้เอา เอ็มหนึ่งยิง
ใครทีเนี้ยมึงตีมาดีเฮ้ย
ปืนนี้แม่งเบาเฮ้ยแม่งแม่งโหดว่ะ
ยิงมัน
โอ้
ว่าไอ้ควายเด็กเหี้ยไอ้เลขที่หนึ่งอะ
เอฟซีคอหานเหี้ยนะโห
กูไปรอแม่งจุดเกิดละ
จะไปยิงลูกพี่กู
จะส่งไปจุดเกิดให้
เออไอ้กุ๋ยไอ้กุ๋ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ในตึกพี่
ไอ้กุ๋ยชื่ออะไร
โอ้ยยังแพ้เลยควาย
ชื่อออลิเอ็ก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 
แพ้กูอยู่เลย
เออกูจะเอาให้มันมันคิดว่ามึงอ่ะคือไอ้นี่เอาดิมึงเป็นแอดเอาดิเอาพูดติดชาร์จมาพูดติดชาร์จมาไอ้มันคิดว่ามึงเป็นตัวแอดมิน
จะมายิงลูกพี่ได้ไง แม่
เฮ้ยอยู่ทำอย่างนี้ด้วยพี่ภูมิมาเลย
นี่มันตายมันตาย
แม่ง
กูโผล่มาก่อนกูโผล่มาก่อนหายแล้วหนก่อน
อุ้มมา
หายแล้วหนแล้วแล้วหนต่อหน้ามันอะแม่งร้อนแน่กูบอกเลย
พี่ดึง พี่ลองมาเสกกันก่อนแล้วดึงไปใหม่อะ
เหรอ
ลองมาเสกก่อนแล้วพี่ดึงไปใหม่อะ
เอ้ย
สนาย
ไอ้เหี้ยทำไมยิงกูเม็ดเดียวดูเอาเอา
อ๋อ
สน
โอ้
อ่า
สนายยิง
ไอ้นรกหมา
สนายยิงกูเม็ดเดียว
สัตว์
ไม่ด่ากูใหญ่เลย
พี่มามพี่อยู่ไหนพี่จะผมจะลุมลุมเสืองเมียพี่ลุมเสืองพ่อมือครับ
เฮ้ยชึบชึบ
ไอ้เหี้ยภูเป็นควยอะไรวะ
มันเกิดได้ป่ะพี่
ไอ้เหี้ยภูมิ
เฮ้ย
นี่ไงอีกเม็ดโอ้โหกูยิงหัวไอ้เม็ดนี่เหมือนแบบ
ยิ้มโซฟาหน่อยครับนะครับ
ไอ้เหี้ย กูยิงคนอื่นไม่โดนหัวกูยิงไอ้เม็ดหัวตลอดอ่ะ เหมือนแบบชะตากรรมมันเพื่อเกิดมาเพื่อโดนสไนกูอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ยภูมิ
โอ้ยอยู่ในสกุล
เจ็ดแม่ ไอ้สัตว์ สัตว์
เหมือนแบบชะตากรรมมันเกิดมาเพื่อแบบโดนโดยเฉพาะอ่ะ
สัตว์ แม่มึงอยากกล้องพังมากเหรอไอ้เหี้ย
เออพี่ภูมิพี่ภูมิทำเกินมาบอกว่า
มึงได้รู้กล้องมึงกับมือกูใครพังกว่ากันไอ้สัตว์
แบบชี แบบ แบบชีวิตมันเกิดมาเพื่อโดนสไนเม็ดเดียวอ่ะ
เหี้ย ไม่มือมึงก็กล้องมึงไม่มือกูกล้องมึงก็พังก่อนเจ็ดแม่มาดิ
กูตามมันอยู่กูตามมันอยู่ไอ้กุ๋ย
ยิงอยู่ได้
ไปไปไป
เกิดแล้ว
เออยิงกูอยู่ได้
ที่มาของคำว่าโปรดูดกระสุน
นี่นี่
สวัสดีจากที่ผมคนดูนะครับน้องชาย
เออ หัวดูกระสุนจริงกูยิงแม่งอ่ะ
วิ่งไป
โอ้โห
เหี้ยอีกเม็ดเดียว
ไปดู
ตูมโอ้โห
ไม่ต้องเล่น
เจ้าเหลา
คอยดูนะแล้วเกิดกูเปิดโพกูตายมึงคอยดูนะ
มีคน มึงดูนะกูปลดโปรปุ๊บกูตาย
คอยดูนะเนี่ยเห็นไหม
มันไม่มีคนมีคน
กูเปิดโพกูตายดู
สไนยิงสไนยิง
แป้งแป้งพอกูตายแป้งหน้าหีแม่ให้กูผูกเอาไหมเอาไหมเอาดิกูกูผูกคอตายออก stream ออกคลิปด้วยไหม
ผูกคอตาย
มาดิ
มันทำไม่ได้
มึงเอาไหม มึงอยากกูตายไหมภูมิ
อ่า
เอาไหมมึงหยุดไหม
ครับ
เดี๋ยว
เอากูผูกคอตายมึงเอามายัดแม่ฮะ ย่า กูหายใจไม่ออกเขาด้วยเอาไหมล่ะ จัด
ปัด
หายใจไม่ออกแล้วด้วย
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่
ไอ้เหี้ย
แม่ ถ้ากูผูกคอตายออก stream มึงมายัดแม่ความเป็นผิดความตาบาป
โอ้
เฮ้ย
เออ
ติดตัว
ตาบาป
ไม่มีคอตาย
นี่ไงเม็ดเดียวอีกรอบ
อย่า
เม็ดเดียวอีกรอบเดี๋ยวกูโทรไปหามันก่อน
ย่า นี่หนึ่งพี่ภูมิตัวไหนมันไม่กล้าหรอกเกอร์สองเอ็กมาแกล้งโอ้ยเชี่ยบอยมึงเข้าข้างเดี๋ยวกูเสิร์ฟไอ้เชี่ยนี่นักเสิร์ฟนะดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกูเปิด
เออ ไหนวะ
protect นะ ปั๊บ
เดี๋ยวกูโทรหามันก่อน
เป้ง สงสัยอยากเห็นกูตายจริงเอาไหมล่ะ
อยากเห็นคือตายจริงๆ เดี๋ยวกูจะโทรปั่นมัน
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้ดูไม่ได้สัตว์เดี๋ยวติดเหลือง
มึงมาหาพ่อมึงเหรอ
ฮัลโหลไอ้เม่น
อะไร
ไปวิ่งไหมเนี่ย
มึงอยากเห็นกูตายกับสตรีไหมล่ะ
ไม่กูอยู่โรงพยาบาลสัตว์อะไรเนี่ย
กูมาตัดควยอะไร
อ้าวกูพาแมวมาหาหมอ
เดี๋ยวกูบอกกูตายมึงคอยดู
อะไร เม่น
เอามา
เม่น
ไอ้เป็นปาดติดดวงมากูบุกคอตายออกสตรีมาไหม
ไม่ไปมึงมึงมึงไปวิ่งไหมเนี่ยกูพูดจริงๆอ้าวกูไม่รู้กูไม่ได้ทำ
ไป เดี๋ยวกูไม่ไปแล้วกูผูกคอตายกูไม่วิ่งเลยจะไป
อะไร
ไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
ไอเวฟไอเวฟทำเปล่า ไอเวฟก็แล้วทำคลิป
แม่
ไอทำไมมึงคิดสงสัยแต่กูวะกูไปทำอะไรให้มึงวะ
มึงคนเดียวอ่ะ
ทำไมต้องเป็นกูตลอดคนที่แกล้งมึงอะ ไอเฮียกู
มันจะต้องคิดว่าหายใจไม่ออกจริงด้วย
ไอเม่น
อะไร
ไอเม่นอะไรดีไปไหมเนี่ย
ทำไม
กูจะพาแมวกลับบ้านแล้ว มึงจะ
เออกูไปวิ่งอ่ะ
เออเออดีแล้วไอเม่นมีคนบอกว่ามึงโดนวิญญาณตามติดอะ
ไหนอ่ะ
วิญญาณมูเซอร์ เอส พี โอ หกอะ
สายไฟได้
โอ้อย่ามึงอ่ะมึงอ่ะ
sniper ลายไฟกะมาตามล่ามึงอะ
โอ้โหมึงน่าไปเปิดสำนักดูดวงกันแล้วมึงไม่ได้เป็นคนล่าแล้วมึงรู้ขนาดเนี้ย
กูรู้เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ากูดูกูดูไอ้นี่กูมียาน
น่าไปดูดวงเหรอ
ก็กูไปเรียนเรียนหมอดูมา
กูเลยเลยเชี่ยกูหายใจไม่ออกเลยยัดแม่
ไม่กูรู้กูรู้กูไปเรียนหมอดูมา
มึงก็เลิกทำกูให้กูผูกคอตายจริงไอ้สาวดิ
กูไม่ได้ทำ กูบอกมันเป็นวิญญาณไอ้เหี้ยอาจจะเป็นเด็กในเซิร์ฟก็ได้ เออมันเป็นเด็กในเซิร์ฟก็ได้ทำไมเด็กเด็กในเซิร์ฟมีทนายไม่ได้เขาเติมไม่ได้เลยดิ
มันหายตัวด้วยไอ้สัตว์
มันไม่หายมึงคิดไปเองไอ้ควายทนายโอ้
สวย
สไนมันยิงจากมุมไหนก็ได้ไอ้โง่
หรอ
เออทำไม มันทำไมวะมัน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 
เฮ้ยไฟมึงเสียงดังวะ
มันทำอะไรมึง
ไอ้เหี้ยมันหายตัวมายิงกูใกล้ๆกูแบบคนอย่างเงี้ยกูตายตลอดเลย
เขาคมหรือเปล่า
อ๋อแล้วคอมยังได้อยู่ตรงไหนก็โดน
บ้ามึงอยู่ในมุมเปิดแต่ดิสไนอ่ะ
เดี๋ยวกูแอบ กูแอบอยู่ในมุมปิด
เออมึงก็ลองไปแอบมุมปิดดิมันยิงไม่ได้หรอก
มาดิกูแอบมุมปิดมาดิ
เออ
อยู่แค่ตรงนี้
เห็นป่ะมึง ตายป่ะไม่ตาย แล้วมึงลองไปมุมเปิดดิ อ่ะมุมที่มันเปิดอ่ะแล้วลองยืนดู
อยู่แล้วมุมเปิดอะกูอยู่แล้ว
ไม่มุมมันไม่เปิดพอเปล่า
อ๋อ
เห็นป่ะกูบอกแล้ว
ไม่เดี๋ยวกูผูกคอตายคอตีแม่งเร็วนะไอ้เหี้ย
มันมันมี มันมีจุดมันมีจุดที่มันยิงมึงได้มึงคิดไปเอง
เอาไหม
มึงเป็นเด็กขี้ระแวงอ่ะเอะอะเป็นกูตลอด กูไปทำอะไรให้มึงนักหนามึงถึงได้โกรธแค้นเพื่อนขนาดนี้เนี่ย
มึงถามกูอ่ะ
กูทำอะไรมึง
เอาไหมโอ้กูกูจะผูกคอตายคนดูขึ้นห้าสิบคนเยอะมากดิ
<laughs>
เอาไหมล่ะ เรียกกูเอาไหมล่ะ
เอาอะไร
เอาไม่ได้ไอ้สัตว์
เอาอะไร
ไอ้แม่ไอ้แม่เมื่อกี้คนดูสามสิบกูจะผูกคอตายคนดูห้าสิบเอาไหมล่ะ ผูกคอตายไหมล่ะ ย่า แม่
ไอ้เมน
เอากูตายขึ้นมาจริงไงไอ้
ไอ้เมนไอ้เมน
ฮะ
มีคนเคยบอกกูว่าอันนี้เขาบอกกูนะแต่กูไม่รู้นะ เขาบอกว่าควายอ่ะไม่ได้เป็นกันง่ายๆจะเป็นได้ต้องโดนยิง
อ๋อ
กูเปลี่ยนไปแก้จีเนียสแล้วเฮียเดี๋ยวติดเหลือง เอาจีเนียสก่อน
กินไม่ได้กินไม่ได้
อันนี้ลูกแคนจีเนียสกับจีเนียสนี่ไง จีเนียสโดดใจเลย
กัดพริกแล้วกูกินแล้ว
นี่ไงจีเนียสแตก
ไม่เอาเอาไหม
จีเนียสอยู่อยู่ในโบสโดนทนายกูยิงได้มึงคิดดู ไอ้เหี้ยกระสุนตามติดว่ะ
อืมก็หวานนะเว้ย
อืมพริกก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
มันผูกคอแล้วมันผูกคอแล้ว
ใช่อะ
เออมันผูกคอแล้ว
มึงแม่งก็บ้านะไอ้เหี้ยมึงคิดว่าแม่งไม่ทำหรอกไอ้ควาย
ใจเย็นๆพี่พี่ พี่ไม่รู้
จะกว่า
ใครจะอ้วกไว้สัตว์
เฮ้ยจีเนียสจะอ้วกว่ะ
เออไอเบลก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
มีอีกคนเปล่า
ไม่เก่งอะไรหรอก ไอเบลก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
เด็กชอบใจเฉยอะดิเม่นอะ
เลือดกูเหลือห้ากูยังยิงไม่ตายเลย
อุ้ย
ปิด stream เลย
ทุกคน พริกมันอร่อยนะเว้ย
อุ้ย
เลือดเหลือห้าจริง
อุ้ย
แต่มันเผ็ด
มาปิด stream
อุ้ย
มากเลย
มันที
อุ้ยกูจะตาย อุ้ยเอ้ย
ผูกคอตายแล้วมั้งไอ้แม่ปิด stream
มันยิงตัวข้างหน้าไม่
มันอร่อยนะทุกคนแต่ว่ามันเผ็ด
ผูกคอตายแล้วมั้งไอ้ภูมิไปบ้านมาเร็ว
มันมาตามไปงั้นแหละเหี้ยมันบ้า
โอ้ย
เบลอย่าร้องเบลอย่าร้อง
ภูมิไปบ้านมาเร็วภูมิ
ตุ้ม แม่มันก็อยู่เหี้ย
แม่เปิดมาลูกผูกคอตาย
เออมันไม่ตายหรอกเหี้ยมันกวนส้นตีน
แต่อย่าดูถูก
เดี๋ยวกูโทรไปหามันก่อน
จนกว่าจะได้จีนี้เป็นเมียแม่ยังไม่ยอมตาย
เออเดี๋ยวกูจะโทรไปปั่นมัน ฮัลโหลไอ้เม่น
ไหน
มึงยังไม่ได้ไปหาจีเนียสเลยนะมึงตายไม่ได้เพื่อน
กูจะปีนแล้ว
ก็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 รู้แล้วแต่มึงบอกมึงจะไปหาจีเนียสหลังไมค์ไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
ปิด stream ทำไมอ่ะพี่เล่นไปแล้ว
เออมึงพูดดังทำพี่อะไรล่ะ
มาเที่ยวหมดชั่วโมงแล้ว
จริงพูดจริงนะเนี่ย
เอ้าเออกูรู้แล้ว
มึงไปหลอกเด็กทำไมอะมึงหาเรื่องปิด stream ไปหาเขาหรอ
โอ้โหเชี่ยรู้มากเนาะกูไม่วิ่งกันด้วยวันเนี้ย
เอาจริงเอ้า
ไม่รู้แล้วแต่เรื่องนี้เมียกูรู้ก็คือมึงอ่ะมีมึงคนเดียว
เมียมึงไม่รู้หรอกเมียมึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะไปหาจีเนียสอ่ะ
มี มีมึงไก่มาร์คสองคนอ่ะเอาดิ
มึง มึงมึงรู้ไหมเนี่ยว่าจีเนียสเฮ้ยมึงมึงจะไปหาจีเนียสเนี่ยจีเนียสรู้ยัง
รู้ก็นัด stream เวลาเดียวกันไปหากัน
อ๋อดีแล้ว แล้วมึงโกหกคนดูไหมเนี่ย
เออ โกหกอะไรไม่ได้โกหก
เออมึงโกหกเมียปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเสียหายไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์รับรับกันแล้วสองคน
ใช่หรอ
เออ
เมียมึงรู้นี่เรื่องใหญ่ปะเนี่ย
รู้มึงก็อยากให้เขารู้ดิ
อ๋อดีแล้วมึงรู้
ตรงนี้ตัดตรงคลิปนี้ออกด้วย
โอเคมึงไม่พูดกูไม่พูดไม่มีใครรู้ใช่ไหม
เออ
โอเคกูว่าแล้วมึงถึง stream กับจีเนียสบ่อยใช่ไหมเพื่อน
เออ
มึงชอบเขาเหรอ มึงชอบเขาเหรอ
เออ
ไอ้เม่นไปไหนพี่ภูมิ
นิดหน่อยเพื่อน
เออเออ
แอบแซ่บนิดหน่อย
โอ้โอเคเพื่อน
ไอ้เม่นไปไหนอ่ะ
ห้าร้อยค่าปิดปากโอเคป่ะ
อ๋อได้เลย
โอเคได้เลย
ได้เลยครับเพื่อน
เฮียแม่งแม่งอย่างเฮีย นี่ไง จีเนียสอยู่มุมปิดก็โดนกู
คำพูดคำพูดมึงเปล่าไอ้อ้วน
ไหนวะ
คันคันดอว่ะ
นี่ มาฆ่าคู่รัก
เนี่ย
คู่รัก ไอ้เฮียแม่นะสรรหาทำนะไอสัตว์ช่องกูจะบินเอาไอ้เฮีย สรรหาทำไอ้เฮีย แม่งไม่ทำหรอกแต่สรรหาพูด กลัวช่องเพื่อนไม่บินมั้งไอสัตว์อืมสรรหาท
พริกอ่ะ ถามว่ามัน
ำจีเนียสจะไม่จบเรื่องพริกเดี๋ยวกูจะเอาให้หนักกูบอกเลย ชึบชึบ
มันเผ็ดมาก
ชึบ อุ้ยอุ้ยไอ้เฮียไม่โดน จีเนียสย่อเหรอจีเนียสย่อเหรอ นี่อยู่ในมุมปิดเหรอ
อืมอืมอืม
จ้าเอ๋ surprise motherfucker อยู่ตรงไหนก็โดนอยู่ตรงไหนก็โดนกูบอกเลย ตามมาละ เฮ้ยอ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้ยินเสียง snipe ด้วยเว้ยไอ้กุ๋ย
มันบอกพี่ภูมิแตกพี่ภูมิแตกพี่แตกอะ
ไม่แตกยังอยู่
ลูกแขนแม่งแหล
อืม
กูไปคอมเมนต์อ่ะ
จีเนียสอมน้ำอยู่อ่ะ
พี่จีเนียสครับผมเห็นพี่กำลังดวงตกช่วงนี้มีวิญญาณ sniper ตามหลอกหลอนอยู่
วิญญาณ sniper
วิธีแก้เคล็ดง่ายๆ คือจับไอ้เม่นดำหัว
<laughs> อย่างเฮียนี่ไงเม็ดเดียว อี เอ็กซ์ พี กูยิงใครตายมันน่ะ จีเนียสย่อใส่กูไม่พักเลยอ่ะ อืม จีเนียสย่อทำไม อ๋อสงสัยเป็นสายย่อ อุ้ย
แม่นฟันเหลืองตาตื่นตัว
นี่ไงตายกูเป็นคนยิงนี่กูรอจังหวะกูนี่แม่ง ฉลาดจริงๆโอ้ เฮ้ยกูรู้แล้วเดี๋ยวกูดึงจีเนียสตกลงไปตายดีกว่า ว่าเขาจะช็อกปะวะ ไปแล้วจ้า
เคยกินมั้งสิ
เมื่อไหร่เขาจะมาวะอ๋อเขาหลุดไอ้เหี้ย กูดึงใครขึ้นมากูไม่ได้ ถ้ากูตกลงไปกูตายเลยเนี่ย
จีลูกน่ารักมากเลย
ลาก่อนภูมิ เฮ้ยอ้าเกือบแตก
แต่แม่น่ารักกว่าลูกนะครับ
User joined your channel.
กู ไอ้กูกูปิดเสียงไอ้กูเปิดตัวดีกว่าอยากเล่นธรรมดาว่ะ
รู้ไหมว่าเธอน่ารัก
อุ้ย เอ้ยเฮียโอ้โหชักแม็กอยู่ตายเลยกูก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะไปบอกไอ้เมนให้แม่งเลิกทำเฮียอะไรแบบนี้เดี๋ยวช่องกูบินคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย